สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับก๊อฟฟอร์ดนะครับจากช่อง channel YouTube นะฮะก๊อฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับวันนี้ก๊อฟอยู่ที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้มีรีวิวนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเช็คไมค์ก่อน โอเค ติดครบนะครับ ทั้งตัวรับตัวส่งเนาะช่วงนี้ไมค์ก็อ่อนแอเหลือเกินเสียบ่อยนะครับอ่ะวันนี้นะครับ เนี่ยวันนี้แต่งตัวเป็นพนักงานโดย วันนี้เรียบร้อยมากนะครับ วันที่ถ่ายทำจริงๆนะครับ ต้องบอกก่อนนะวันนี้เป็นวันแรกนะครับของปี 67 เนาะนะครับที่ก๊อฟได้มาทำงานแบบ เข้าบริษัทแบบเต็มรูปแบบนะครับ ก็และคันนี้จะเป็นคันแรกนะครับที่ก๊อฟได้รีวิวนะฮะก็จะแจ้งราคาใหม่เลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ แต่ตอนมันลงเนี่ยมันอาจจะรันไปอยู่ในช่วงสัก กลางเดือนหรือปลายเดือนผมไม่รู้เนาะนะครับ ก็อ่ะเดี๋ยววันนี้ก็พาไปชมนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าตอนนี้จะเป็นตัว main ที่ขายนะครับ เป็นจุดเริ่มต้นของตัว High Series นะครับ ก็จะเป็นตัว Next Gen Ford Ranger Sport นะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวก็พาชมนะครับ ก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับ ฝากช่องทางนะครับที่รับชมก๊อฟนะฮะ ก็จากช่อง Channel YouTube นะครับก๊อฟโปรโมชั่นฟอร์ดใช่ไหมครับ ก๊อฟมีเพจนะก๊อฟฟอร์ดนะครับ ก็เข้าไปรับชมติดตามได้นะครับ แล้วตอนนี้ก็ทำ TikTok นะครับก๊อฟฟอร์ดนะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ทุกช่องทางด้วยนะครับวันนี้นะครับรถที่ก็มารีวิวนะครับ Next Gen Ford Ranger Sport ครับ Sport เนี่ยนะครับปี 67 เนี่ยที่เราจะขายกันก็จะมีขับ 2 กับขับ 4 นะครับ วันนี้ที่มารีวิวเป็นตัวขับ 2 นะครับ ตัวนี้ราคาปรับเพิ่มขึ้นจากเดิม 10,000 บาทนะครับ เป็นจากเดิม 974,000 ตอนนี้ก็จะเป็น 984,000 บาทนะครับ สีส้มนะครับที่เป็นสีพิเศษของรุ่นนี้ก็บวกเพิ่มอีก 10,000 บาทนั่นแหละ นะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 2.0 ลิตรนะครับ เป็นตัว single turbo เกียร์อัตโนมัติ 6 speed นะครับ แรงม้าสูงสุดเนี่ย 170 แรงม้านะครับ แรงบิด 405 นิวตันเมตรนะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับ พอนะครับ เพราะว่าสปอร์ตขับ 2 เนี่ยเป็นรถรุ่นที่กับใช้อยู่แล้วนะครับ ต้องบอกเลยว่าเหลือๆนะครับอ่ะวันนี้พาไปชมครับ เป็นสไตล์การตกแต่งแบบ เรียบๆนะครับแต่ก็หล่อและดุดันนะครับสปอร์ตนะครับยังมีเรื่องของโปรโมชั่นดอกเบี้ย 0%นะครับยังมีอยู่นะฮะเดี๋ยววันนี้ก็พาไปชมก่อน สีขาวนะครับสำหรับตัวสปอร์ตเนี่ยนะครับต้องเรียนแจ้งก่อนว่ามันเป็นขาวปกตินะครับเป็นขาวปกตินะครับนี่เห็นไหม นะครับไม่ใช่ขาวมุกนะครับขาวมุกจะมีอยู่ใน Wildtrak นะครับตัวนี้เป็นขาวปกติ กระเถิบมาอันนี้เป็นสิ่งที่เราเปลี่ยนแล้วกระจังหน้า FORD นะครับหรือว่ากระจังหน้า Ford นั่นเองนะฮะ อันนี้คือสีเบจพื้นฐานเลยก็จะเป็นสีดำแบบนี้ นะฮะเป็นสีดำแบบนี้แล้วเรามาดู นะครับสิ่งที่เปลี่ยนไปนี่ก็เพิ่งเห็นนะฮะก็ตอนแรกก็ว่ามันแปลกไปหรือเปล่าอันนี้เพิ่งเห็นนะครับเห็นไฟ LED ป่ะ นะครับไฟ LED เนี่ยมันเริ่มไม่เป็นจุดแล้ว นะครับมันเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับแล้วคันนี้นะครับนี่เป็นไฟ LED เป็นสีส้มนะครับก็เป็นกระจังหน้าของ ปี 2024 นะครับหรือปี 67 นะฮะผมไม่รู้นะว่ากระจังหน้า FORD เนี่ย ตอนสั่งมามันจะเป็นรุ่นไหนแบบไหนนะครับแต่ตัวนี้มันเป็นแบบใหม่ซึ่งผมก็เพิ่งเคยเห็น นะครับก็อันนี้ก็มาให้ดูกันไฟนี่ยาวเลย นะครับมีความยาวยาวเป็นแบบหูนิ้วชี้ผมอะยาวเป็นนิ้วอะเนี่ยนะครับ นะฮะนี่เป็นแบบนี้นะครับก็ถ้าท่านใดดูคลิปนี้แล้วแบบเฮ้ย ก๊อฟพี่อยากได้แบบนี้เลยแจ้งนะครับ เหมือนที่ก๊อฟเรียนตลอดนะ เรา request ในสิ่งที่เราอยากได้ก่อนมีไม่มีนั่นคืออีกเรื่องหนึ่งนะฮะมีไม่มีคืออีกเรื่องหนึ่งบางทีบอกว่าก๊อฟตอนที่บอกไปอันนี้ก็ไม่มีอันนี้ก็ไม่มีเสียความรู้สึก ผมตอบไม่ได้หรอกว่าของมันเอาเข้ามาเนี่ยล็อตไหนเป็นล็อตไหนแต่ถ้าพี่ เลือกในสิ่งที่พี่อยากได้ก่อนถ้ามันมีมันจะถูกใจพี่ที่สุดนะฮะเนี่ยนี่ลองดูนะครับเห็นป่ะเท่ากับตอนนี้มีไฟ3แบบแล้วมีไฟแบบจุดเล็กๆเนาะมีไฟแบบจุดเล็กๆยาวขึ้นมาหน่อยแล้วก็ยาวเลยนะฮะชอบแบบไหนแจ้ง นะครับสีตรงนี้เราทำได้นะ เนี่ยนะครับสีฟอนต์สีอะไรพวกนี้นะครับเราทำได้นะครับชอบสีไหนก็แจ้งได้ตัวกระจังตัวกรอบอะไรแจ้งได้นะครับ คราวนี้ใส่ครอบไฟหน้าครับเป็นสีดำด้านนี่เห็นไหมครอบไฟหน้าเป็นสีดำด้านนะครับทำให้ดวงไฟดูคมดูเข้มนะครับแล้วมันก็รับกับตัวกระจังหน้านะฮะ ไฟหน้าเป็น LED Multi Reflector นะครับมีไฟวิ่งกลางวันเป็น LED นะฮะไฟ LED Multi Reflector เนี่ยมันจะมีแค่หลอดไส้หลอดเดียวนะครับก็คือไฟเลี้ยวนะครับนอกนั้นเป็น LED หมดเลยนะ สูงต่ำนะครับ ไฟวิ่งกลางวันเป็น LED หมดไฟตัดหมอกรุ่นนี้มีมาจากโรงงานนะครับแล้วก็เป็น LED ด้วย นะครับ ความโดดเด่นของ ตัว สปอร์ตนะครับถ้าเราดูดีๆเนี่ยบางคนบอกว่าหน้ามันเหมือน Wildtrak ก๊อปมันก็มีความต่าง ตรงไฟตัดหมอกเห็นไหมครับมันไม่เหมือนกันตัวนี้มันจะเป็นสีเทากาไฟ รอบใหญ่นะข้างในเป็นสีดำอยู่แล้วนะมันจะไม่เหมือนกับ Wildtrak เลย นะครับเพราะถ้ามันเป็น Wildtrak เลยเนี่ยเดี๋ยวก๊อฟขออนุญาตนะครับเดี๋ยวดูจากรถ test drive เห็นไหมเดี๋ยวก๊อฟซูมให้นะเห็นปะ ตรงนั้นน่ะมันจะเป็นสี เดียวกับตัวรถเห็นไหมครับชิ้นมันจะใหญ่กว่ากัน แล้วดูตรง กันชนหน้านะ เห็นไหมครับตัวนั้นมันจะเป็นเหมือนตัว H ฮ่องกงอ่ะมันจะยาวลงมาเป็นสีเทากาไฟเนี่ยลากยาวยาวลงมาเลยแล้วก็ชายกันชนเนี่ยเป็นสีเงินสั้นๆซึ่งมันจะต่างกับตัวนี้นะ เห็นไหมมันจะต่างกันนะครับ ตัวเนี้ย ชายกันชนสีเงินมันจะยาวกว่านะครับมันก็มีความแตกต่างกันนะครับลูกเล่นความโดดเด่นของแต่ละรุ่น นะครับมีความแตกต่างกัน ห่วงลากคู่หน้านะครับมีเหมือนกัน นะครับ สปอร์ต Wildtrak Stormtrak มีคู่หน้าเหมือนกันนะครับ มีตัวเพิ่ม มุมลำแสงตอนเลี้ยวอยู่ที่ไฟตัดหมอกนะฮะตัวนี้ก็ หมุนพวงมาลัยซ้ายไฟตัดหมอกซ้ายติดหมุนขวาขวาติดนะครับไฟหน้ารุ่นนี้เปิดปิดอัตโนมัตินะครับแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนเป็นอัตโนมัตินะ ก็จะมาคิ้วล้อนะครับตัวนี้ก็ เป็นคิ้วเดิม นี่นะครับก็เป็นสีดำเป็นผิวเปลือกส้มนะครับตัวนี้ก็ดูแลรักษาง่ายเอาจริงๆลูกค้าจะชอบบอกว่าเฮ้ยก๊อฟมันขาวบ่อยจังเลย คนที่เอาออกไปใช้แล้วนะมันขาวบ่อยจังเลยสมัยนี้มันมีน้ำยาเคลือบพลาสติกอะเนาะนะครับซื้อมาฉีดแล้วก็รูดได้เลยนะครับถ้าเป็นแต่ก่อนเราก็ใช้แว็กซี่ใช้กีวีนะครับ รูดนะครับให้มันเป็นสีดำๆนะครับจริงๆเนี่ย รอยมันขึ้นง่ายรอยขาวรอยอะไรมันขึ้นง่ายแต่มันใช้รูดง่ายมันไม่เหมือนสีรถ นะครับตัวนี้มันก็กันรอยได้ดี โช้คนะครับรุ่นสปอร์ตเป็นโช้ค monotube นะฮะโช้คเป็น monotube ระบบเบรกเป็นหน้า disc หลัง drum นะครับเป็นหน้า disc หลัง drum แม็กเดิมคือตัวนี้เลย18นิ้วเป็นหน้าเงาแบบนี้นะครับบางคนเรียกสี two-tone นะครับเรียกอะไรก็ได้ นะฮะ จะ two-tone ก็ได้หน้าเงาก็ได้เพราะว่าตัว Wildtrak เนี่ยมันเป็นสีเทากาไฟทั้งอันอยู่แล้วนะครับเราจะเรียกอะไรก็ได้นะครับจับคู่กับยาง Wrangler Goodyear 255 65 R18 ตัวนี้ได้ประหยัดน้ำมันครับประหยัดน้ำมันวิ่งเงียบวิ่งรีดน้ำได้ดีนะครับสำหรับตัวนี้ แก้มนะครับก็ เทอร์โบสัญลักษณ์ของตัว6เกียร์6เกียร์จะเขียนคำว่าเทอร์โบ10เกียร์จะเขียน bi-turbo นะครับสำหรับตัวนี้นะฮะ ครีบระบายความร้อนนะครับ กระจกก็เป็นสีเทากาไฟนะครับมีไฟเลี้ยว นี่ตัวนี้ไม่มีนะครับ บางคนบอกว่าทำไมพี่เห็นสปอร์ตบางคนมีราวหลังคาบางคนไม่มีคือเดิมๆเนี่ย base เดิมๆมันเป็นแบบนี้ถ้าพี่จะติดราวหลังคาก็ติดได้ถ้าเป็นสีดำล้วนก็จะเป็นราวหลังคาแต่งนะครับซึ่งมันโหนไม่ได้หรือจะเอาราวหลังคา Wildtrak มาใส่อะไรยังไงนะครับซื้อกับก๊อฟบอกได้นะครับ คันนี้ใส่กันสาดแท้ นะครับนี่กันสาดแท้ของทางฟอร์ดนะครับ ฟิล์มเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับมือเปิดเป็นสีเทากาไฟนะครับมีระบบ smart key นะครับกุญแจอยู่ที่ตัวเนี่ย touch ล็อกรถได้ ปลดล็อกรถได้นะครับไม่ต้องหยิบรีโมทออกมานะครับเพียงแค่มีกุญแจอยู่ที่ตัวแล้วก็เดินไปที่ประตูนะครับฝั่งคนขับคือพูดง่ายคู่หน้าก็ได้นะครับแล้วก็เปิดได้เลย นะบันไดดำนะฮะ บันไดเหยียบ นี่ขึ้นตัวข้างกระบะนะครับ คันนี้ใส่ครอบไฟท้ายนะครับเป็นสีดำด้านนะครับ ไฟเนี่ยนะครับพวกตัวขับ2นะฮะสปอร์ตเอ้ย Wildtrak เอ้ยมันจะเป็น LED แค่ตรงนี้ นะครับเป็น LED แค่ตรงนี้ ไฟเลี้ยวนะครับไฟถอยเนาะ ฝาท้ายนะครับมีไฟเบรกดวงที่3นะครับมีกล้องฝั่งที่โลโก้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับ Ford เนี่ย มีกล้องฝั่งที่โลโก้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับก็ตั้งแต่ XLS ขึ้นมานะครับ กันชนท้ายเป็นสีเทากาไฟนะครับฝาท้ายเนี่ยนะครับถ้าตัวสปอร์ตเนี่ยเป็นแบบผ่อนแรงนะครับผ่อนแรงคืออะไรผ่อนแรงยก ขึ้นเบานะครับเนี่ยเพราะมันจะมีเหล็ก torsion bar นะครับตัวนี้ เขาเรียกฝาท้าย Easy Lift นะครับบางคนบอกให้ก๊อฟแล้วถ้าเกิดพี่ซื้อตัวที่ XLS เนี่ยฝาท้ายหนักๆพี่ทำอย่างนี้ได้ไหมทำได้ครับนี่ซื้ออุปกรณ์ part แท้ของ Ford กับก๊อฟไปนี่แล้วก็ไปใส่ได้เลยนะครับ liner เราติดให้ลูกค้าก็จะเป็นลอนเรียบแบบนี้อยู่แล้วนะครับผมไม่ติดลอนสูงๆนะฮะ มันไม่เหมือนล็อตแรกที่มันออกมาแล้วไม่มีให้เลือก ตอนนี้มันมีให้เลือกเราจะติดลอนนี้อย่างเดียวนะครับทั้งศูนย์ผมนะครับหนึ่งอะไรมันเข้าร่อง นะครับพอดีนะฮะเนี่ยมันพอดีนะครับแล้วก็ตอนบางทีเนี่ยมันครอบคลุมอะครับมันนั่งได้ ไม่เจ็บก้นเหมือนอย่างนั้นนะครับมีร่องระบายน้ำที่สำคัญนะครับทำไมเราถึงมาติดตัวนี้อ่ะขออนุญาตนะครับ เห็นไหม จุดยึดอ่ะมันอยู่ครบ นะครับ จุดยึดของกระบะเนี่ยนะครับมันมีฝั่งละ3คือพูดง่ายๆมี6ตัวนะครับใครที่ไปแถมนะครับหรือที่ไหนที่ไปแถมไอ้ liner ลอนสูงๆเนี่ยนะครับณปัจจุบันนี้ถ้ายังแถมอยู่เนี่ยลูกค้าจะไม่มีตัวห่วงกลาง มันจะโดนเอาออกไปเลยนะครับแล้วตรงนี้มันจะไม่เข้าร่องพอดีมันไม่เหมือนกับล็อตแรกนะล็อตแรกที่ออกมานะครับที่เราต้องติดให้ลูกค้าอย่างนั้นเพราะมันมีแบบนั้นแบบเดียว แต่เมื่อมันมี feedback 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 กับลูกค้ากลับมาปุ๊บเขาก็เปลี่ยนเขาก็พัฒนาของขึ้น อย่างนั้นเราเป็นคนขายเราก็ต้องพัฒนาของตาม ถูกไหมครับเพื่อให้ลูกค้าได้ของที่ดีขึ้นเนาะ ผมไม่ได้เน้นแบบโหต้อง ถูกจนแบบ แข่งของนับของกันกี่ชิ้นกี่ชิ้นนะเรา อยากให้ลูกค้าได้ของที่มีคุณภาพด้วยนะครับ แอร์หลังครับแล้วก็มี12โวลต์นะฮะ ภายในเป็นสี two-tone นะครับ แล้วก็ ด้านหน้า นะครับ ด้านหน้าเนี่ยข้างบนเนี่ยนะครับเป็นหนัง แต่ตรงนี้เป็นพลาสติกปั๊มลาย ที่วางตรงนี้เป็นหนัง นะครับ ปลดล็อกก็ตามนี้ได้เลยนะครับ เติมน้ำมันปลดล็อกดับเครื่อง ชุดควบคุมมือเปิด เบาะคนขับนะครับ ปรับ 6 ทิศทางก็คือตัวนี้ปั๊มขึ้นลงนะครับ มันไม่ได้ยกอย่างนี้นะ มันต้องค่อยๆขึ้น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 อย่างนี้ นะครับ ปรับ 6 ผู้โดยสารปรับ 4 พวงมาลัยปรับได้ 4 ทิศทางนะครับ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า สปอร์ตมีแอร์แบ็ก6ใบนะครับ เป็น push start ไม่มีที่วางแก้วนะครับ ต้องติดเพิ่มนะ ไม่มีที่วางแก้ว ไฟหน้าเป็นออโต้นะครับ เปิดไฟตัดหมอกจิ้มลงไป หรี่แสงหน้าจอปรับไฟสูงต่ำ จอ 8 นิ้ว จอกลาง 10 นิ้ว จอกลาง 10 นิ้วก็เป็น Sync 4A Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สาย รองรับแอปพลิเคชัน Ford Pass สั่งงานสตาร์ทรถได้นะครับ เป็นเกียร์ออโต้ รองรับระบบโทรฉุกเฉิน กระจกมองหลังตัดแสงมีช่องเสียบกล้องให้นะครับ เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดเล่น manual ได้ เบรกมือเป็นแบบดึงเหมือนเดิมนะครับ มีโหมดการขับขี่ 4 โหมดนะครับ มี Wireless Charge USB Type A Type C นะครับ รีโมทเป็นแบบนี้ 2 ดอกนะครับABS EB ล็อกกระจายแรงเบรกมี HLA ROM นะครับ ออกตัวบนทางลาดชัน ป้องกันการพลิกคว่ำมี ESP TCS นะครับ เสถียรภาพการทรงตัวป้องกันล้อหมุนฟรีมีนะครับ เพิ่มขึ้นมา10,000ก็ยังคุ้มนะ ครับ มันเป็นตามโครงสร้างของภาษีของอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จริงๆว่าตอนนี้มันก็ขึ้นกันทุกแบรนด์แล้วนะครับ แบรนด์ไหนไม่ขึ้นก็ตัดของออกตัดอะไรออกนะครับ ก็นะฮะก็ มันเป็นกลไกในการตลาดเนาะผมก็ลูกค้าก็ถามกันเข้ามาเยอะ ผมก็ไม่รู้จะตอบยังไงบางอย่างมันก็ มันยากอ่ะก็ลูกค้าก็เลือกแล้วกันนะครับ บางทีแบบเฮ้ยดูคลิปนี้แล้วก็มันยังมีราคาเก่าไหมถ้าพี่รับได้นะครับ บางสีบางรุ่นมันมีก็เรามาคุยกันตรงๆนะครับผมชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ใหม่คือใหม่เก่าคือเก่าค้างคือค้างนะครับอ่ะ ก็ยังไงนะครับฝากลูกค้าทุกท่านนะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่อง channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ID ไลน์ก็ขึ้นมาให้แล้วนะครับคลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ